สวัสดีครับตาจ้า
พี่ไม่มีเวลาหรอก
ถ้าว่างเนี่ยสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับพ่อตา
เดี๋ยวถ้าว่างนะเดี๋ยวเรามาฝึกเรียนกอไก่ มาฝึกเรียนกอไก่ขอไข่กัน
<laughs> He said like we will practice learning.
ให้ตุบาสอนน่ะดีแล้วลูก
เฮ้ยพ่อสอนดีกว่า
<laughs>
คิดพ่อสอนดีกว่า
He said he teach better more than me, right?
กอ เลยกอ ไก่กัน
บอกใช่ครับ
ใช่ ครับ
If you agree.
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ชีวิต
ใช่ครับ วันนี้พ่อมาหล่ออะ
เอ้า
I just said today my dad look handsome, right?
อ่า
พ่อหล่อไหมหล่อหล่อ
อืม
is mean handsome. พ่อหล่อไหม
ฮัลโหลไหม
เนี่ยพ่อหล่อไหม You said
ฮัลโหล ไหม
do you think is he handsome?
ใช่ครับ
ใช่ครับ <laughs> You can ask him อะไรครับ อะไร I mean what is it, what he drink?
อะไรครับ
อือพ่อถืออะไร
พ่อ
ว่า
พ่อถืออะไรครับ
อือพ่อถืออะไร
อ๋อ ชา ชาลูกชา
ชา is mean green tea.
ชา
อ่า
ไม่ใช่เบียร์ไม่ใช่เบียร์
ไม่ใช่ beer is mean it's not beer.
อ่า
ชา
Mine's not either.
อือแล้วบอกว่า
Sparkly,
น้ำน้ำ
sparkly water.
นี่อะไรลูก
โซดา
น้ำโซดา
เนี่ยบอก say it louder. <laughs> น้ำโซดา
น้ำโซดา
น้ำโซดาครับ
อืม สวัสดีครับตาจ้า
พี่ไม่มีเวลาหรอก
ถ้าว่างเนี่ยสวัสดีครับเดี๋ยวถ้าว่างนะเดี๋ยวเรามาฝึกเรียนกอไก่
สวัสดีครับพ่อตา
มาฝึกเรียนกอไก่ขอไข่กัน
<laughs> He said like we will practice learning.
ให้ตุบาสอนน่ะดีแล้วลูก
เฮ้ยพ่อสอนดีกว่า
<laughs>
คิดพ่อสอนดีกว่า
He said he teach better more than me, right?
กอ เลยกอ ไก่กัน
บอกใช่ครับ
ใช่ ครับ
If you agree.
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ชีวิต
ใช่ครับ วันนี้พ่อมาหล่ออะ
เอ้า
I just said today my dad look handsome, right?
อ่า
พ่อหล่อไหมหล่อหล่อ
อืม
is mean handsome. พ่อหล่อไหม
ฮัลโหลไหม
เนี่ยพ่อหล่อไหม You said
ฮัลโหล ไหม
do you think is he handsome?
ใช่ครับ
ใช่ครับ <laughs> You can ask him อะไรครับ อะไร I mean what is it, what he drink?
อะไรครับ
อือพ่อถืออะไร
พ่อพ่อ
ว่า
พ่อถืออะไรครับ
อือพ่อถืออะไร
อ๋อ ชา ชาลูกชา
ชา is mean green tea.
ชา ไม่ใช่เบียร์ไม่ใช่เบียร์
ไม่ใช่ beer is mean it's not beer.
ชา
Mine's not either.
แล้วบอกว่า
Sparkly,
น้ำน้ำ
sparkly water.
นี่อะไรลูก
โซดา
น้ำโซดา
เนี่ยบอก say it louder <laughs> น้ำโซดา
น้ำโซดา
น้ำโซดาครับ
Mm.